ค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการ กินไข่ดองนะคะกับโยเกิร์ต เนี่ย ก็ กินมาได้เป็นเวลาหลายวันแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าจะ ใสขึ้นไหมคะเนี่ย นี่ไม่ได้ปะแป้งนะครับ ไม่มีแป้งพับเลย ก็จะมีโยเกิร์ต นะคะแล้วก็ปกติจะกินกับน้ำผึ้ง แต่วันนี้จะลองน้ำผึ้งหมดอ่ะ ก็จะเลยลองกินกับโยเกิร์ตนะคะดู เพื่อ สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ต้องกิน จำเป็นต้องกินก็ต้องกิน ดูหน้า ผะอืดผะอม ก็ จะกินให้ดูนะคะ กลิ่นมันไม่คาวแต่ว่ามันเหม็นอ่ะ มันคือน้ำส้มอะเนาะ คือเหมือนน้ำส้มสายชูอะ แต่ไข่นี้จะรู้สึกจะเป็นเหมือนแบบ